สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เครื่องซ่อมนะครับเครื่องนี้ส่งมาจากปัตตานีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องนะครับผม เราก็จะไล่เช็คไปทีละเครื่องทีละกล่องนะครับเพราะสินค้านะครับมีเข้ามาเนี่ยผมจะเช็ค เขาเรียกว่าตามคิวนะครับผมคิวไหนที่ผมเช็คแล้วผมก็จะโทรแจ้งแล้วก็เสนอราคาไปนะครับแต่จะเร่งให้ทุกคิวนะครับเพราะว่าเครื่องซ่อมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันจะมีงานหน้าร้านแล้วก็งานที่ส่งมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับผมก็ต้องแบ่งวันกันซ่อมนะครับผม เครื่องนี้น่าจะเป็นตัว โน้ตบุ๊กนะครับอันนี้จะมีสายชาร์จมาด้วยนะ อะแดปเตอร์นะครับผมสายชาร์จ แพ็คมาแน่นหนานะครับแพ็คมาดีนะครับ อันนี้ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูก่อนนะครับว่าด้านในนะครับมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม เป็นเครื่อง HP นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องน่าจะไม่มีอะไรแตกหักนะครับผม ขอเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะโทรแจ้งลูกค้านะครับ จอตัวนี้จะเป็นจอใหญ่นะครับ15น่าจะเป็น 15.6 นิ้วนะครับผม CPU เป็น i5 Gen 1 นะครับเนี่ยสติกเกอร์นะครับเป็น i5 Gen แรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเช็คเครื่องดูก่อนนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องโอเค ตัวนี้มีตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์มานะครับเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ก่อนนะครับว่ามีตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์มานะครับตัวเครื่องกับสายชาร์จนะครับผม ตัว เครื่องนะครับบวกสายชาร์จนะครับผม แปะไว้ก่อนนะครับผม เครื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะช้านะครับ ลูกค้าน่าจะให้เอามาอัปเกรดนะครับ เพราะว่าอันนี้ลง Windows 10 มานะครับผม ก็สรุปอาการของเครื่องนี้ที่ลูกค้าส่งมาก็คือเครื่องช้านะครับ ก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย3-4 นาทีเลยนะครับกว่าจะใช้งานได้แล้วก็แรมน้อยนะครับ จะอัพ SSD แล้วก็เพิ่มแรมนะครับ แค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เพิ่มแรมเข้าไปนะครับ ผมเพิ่มแรมเข้าไปอีก4นะครับ แล้วก็อัพ SSD ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวคลิกยังไม่ขึ้นเลยครับมันช้ามากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรด SSD นะครับ อันนี้เป็น SSD ของใหม่นะครับผม 240 GB นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกความจุเองนะครับ ผมขึ้นอยู่ที่การใช้งานที่เราใช้นะครับ รุ่นเก่าๆจะแกะง่ายหน่อยนะครับ จะมีช่องฮาร์ดดิสก์นี่ครับ ของดิสนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ เวลาเราแกะตัวเครื่องนะครับ เห็นไหม ตรงดิสเนี่ยจะมีรูปดิสบอกนะครับ ว่าอันนี้คือฮาร์ดดิสนะครับผม ตรงนี้นะครับคือฮาร์ดดิสเดี๋ยวเราจะแกะนะครับ ผมตัวนี้แหละ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ช่องแรมนะครับผม เดี๋ยวเราต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ หรือลง Windows ใหม่นะครับผม เวลานั้นเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ร้อนมากนี่จับร้อนมากเลยนะครับ เพราะว่าพอจานมันมีปัญหาดิสมันมีปัญหานะครับ มันก็เกิดความร้อนนะครับ เวลามันหมุนนะครับ ผมก็จะมีความร้อนเข้ามานะครับทำให้เครื่องมันหน่วงมันช้าเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวครอบออกนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ เราถอดออกแบบไหนนะครับ อันนี้อยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราใส่ SSD เราก็ใส่คืนนะครับ ด้านบนแบบนี้เห็นไหม เหมือนกันครับ รูน็อตก็จะตรงนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะในการอัปเกรดนะครับผม แต่มันก็จะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการลงโปรแกรม ถ้าสำหรับใครที่ลงโปรแกรมไม่ได้ก็อาจจะต้องให้ช่างนะครับจัดการให้นะเพราะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับผม แต่มันต้องติดตั้ง Windows ใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วก็จะติดตั้ง Windows เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความไวกันนะครับ ว่าหลังจากติดตั้ง Windows ไปแล้วนะครับ เครื่องเราจะไวขึ้นขนาดไหนนะครับ และเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับผม เราใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เขี้ยวให้ตรงนะครับ เดี๋ยวก็ดึงนะครับ นี่ใส่ให้ตรงนะครับ แบบนี้นะครับน็อตก็ยึดคืนนะครับผม ตัวฮาร์ดดิสก์เราก็จะส่งคืนลูกค้านะครับ เพราะมันมีงานลูกค้าอยู่นะ ตามจริงผมใส่ SSD ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปในช่องใส่ DVD ได้นะครับ แต่ลูกค้าก็ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อตัว external เพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาฮาร์ดดิสก์ใส่ตัว ช่องใส่ DVD เราก็ต้องเสียเงินซื้อตัวแปลงเพิ่มนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเขาก็เลยจะเอาฮาร์ดดิสก์ไว้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการลง Windows ก่อนนะครับ เดี๋ยวลง Windows เสร็จแล้วเรามา test เครื่องอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราอัพ SSD ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ผมอันนี้คือ SSD ที่เราอัพให้ลูกค้านะครับ เป็น WD Green 240 GB นะครับ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ลูกค้านะครับ หลายคนอาจจะถามว่าถ้าเราอัพ SSD แล้วฮาร์ดดิสก์เนี่ยงานจะหายไหมนะครับ ก็คือเราจะถอดฮาร์ดดิสก์ของเก่าลูกค้าออกนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ เราต้องถอดของฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็ใส่ SSD เข้าไปแทนนะครับ หรือถ้าเราอยากจะใช้ฮาร์ดดิสก์หรือใช้การเก็บข้อมูลในเครื่องนะครับ เราต้องถอด DVD ของตัวเครื่องออกแล้วก็ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปแทนนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะลูกค้าจะไปซื้อกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องเปล่า external นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับผม งานทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับ งานจะไม่หายไปไหนนะครับ พวกงานพวกโปรแกรมต่างๆ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผม ส่วน SSD ที่เราอัพเข้าไปใหม่นะครับ เราก็จะใส่แทนเข้าไป แทนลูกนี้นะครับ เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ SSD เนี่ยมันจะทำให้เครื่องของเรานะครับไวขึ้นกว่าเก่านะครับ ประมาณ 4-5 เท่านะครับ เพราะการอ่านเขียนข้อมูลที่ไวขึ้นนะครับ สำหรับคอมของใครนะครับ คอมช้านะครับ มีปัญหานะครับในการใช้งานก็เนี่ยครับอัปเกรด SSD นะครับ ก็จะทำให้เครื่องของเรานะครับ ไวขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผม ถ้าเราใช้งานไม่เยอะนะ เห็นไหมครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็สามารถ คลิกโปรแกรมนะครับ ของเก่าเนี่ยต้องบอกว่าเกือบ10นาทีนะครับนี้เราสามารถเปิดขึ้นมานะครับ ผมเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์งานนะครับ search ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่าเก่านะครับเห็นไหมฮะ เวลาเรา search หาข้อมูลต่างๆนะครับในเน็ตเห็นไหมครับ เปิดโปรแกรมเปิดงานต่างๆ เนี่ย การตอบสนองก็จะไวขึ้น การอ่านเขียนข้อมูลก็จะไวขึ้นนะครับ ผมเห็นนี้แหละก็คือ ข้อดีของการอัพ SSD นะครับผมสำหรับใครที่ใช้เป็น Windows 10 แล้วอัพ SSD ไปเนี่ยเครื่องก็จะลื่นแล้วก็ไวขึ้นนะครับผม ใครมีปัญหานะครับ ไม่เข้าใจหรืออยากจะสอบถามก็สามารถทักเข้ามาในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หรือทักเพจร้านเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ